ในวันนี้นะครับผมมาเองเราจะมาฝึกการเป็นคุณแม่กันนะครับการเป็นคุณแม่เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับทุกคนน่าจะรู้กันอยู่นะครับผมว่าตอนเราเด็กๆเนี่ยเราแค่ไหนนะครับผมเอาละในวันนี้นะครับเราเลยทำการฝึกเป็นคุณแม่กันมาภารกิจแรก Meet the Baby นะครับให้เราทำการกด play ไปเลยนะครับโอเคมาหาจุกนมเพื่อมายัดปากมันนะครับทุกคนจุกนมมีไหนวะโอเคแล้วมันมีเวลาจำกัดให้นะนี่ไงผมเจอจุกนมแล้วโอเคครับจุกนมมายัดปากเด็กเอาไปเลยลูกเอา-10รู้สึกว่ามันไม่ชอบจุกนมมันอ๋อมันยังไม่ได้ล้างทุกคนต้องเอาไปล้างด้วยนี่ไง นี่เราจุกนมไปล้างใช่ไหม เอาปลาจุกนมทิ้งได้ด้วยผมต้องทำไงผมต้องทำไงจุกนมผมว่าต้องจุกนมไปล้างอ่ะอันเนี้ยนี่ปะล้างไงวะตอนนี้ก็จุกนมมันยังไม่สะอาดด้วยทุกคนผมต้องหาทางเอาจุกนมไปล้าง ล้างไงอะ พวกโอเคล้างในนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นี่ปะนี่ไงนี่อย่างงี้ทุกคนนี่ไงผมต้องทำการกดนะครับเพื่อให้จุกนมมันสะอาดครับแล้วจุกนมมายัดปากลูกเอาไปเลยเด็กเวนโอเค ประมาณนี้นะครับผม <laughs> สุดยอด ถึงเวลาแบบที่2ครับ Gift for baby หาสิ่งที่เด็กต้องการนั่นคือผ้าอ้อมเด็กผ้าอ้อมเด็กตอนนี้กำลังเปิดขี้ต้องทำการเอาผ้าอ้อมเด็กออกมาเอามาเลยโอ้โหโอเคครับภารกิจต่อไปของเราทำการเอาผ้าอ้อมเด็กเนี่ยใส่กระดาษสีอะไรสักอย่างหนึ่ง ผ้าอ้อมเป็น ชิบเป่งแล้วผมไม่น่าทำมันตกเลยทุกคนพอทำมันตกทีคือขี้กระจัดกระจายโคตรซวย โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ทำการเอาเจ้าผ้าอ้อมเด็กเปิดขี้ใส่วันนี้แล้วต่อไปครับทำการหยิบผ้าอ้อมเด็กออกมาโอเคเอาผ้าอ้อมเด็กไป yes ไม่ได้รู้สึกว่าผมต้องเอาเด็กไปล้างตูดก่อนแน่เลยจากที่ผมคิดไว้มานี่มาลูกแม่ไปล้างตูดกันเถอะอย่า เอาอะไรเด็กเวนฉันต้องล้างตูดกันแล้วสินะ กูรักชิบหายไม่ทันอีก โอเคครับเราหยิบผ้าอ้อมเด็กเปิดขี้ไปก่อนนะฮะจับโยนแบบโอ้โหไปโยนไม่ตรงอีกจับโยนนี่ไงโอเคไอเด็กหนุ่มแกน่ะต้องล้างตูดซะหน่อยแล้วล่ะนะจะบอกให้เอาล่ะลูกพ่อถึงเวลาล้างตูดกันแล้วล่ะโอเคผมสามารถ ผมเคลี้ยงเด็กทิ้งด้วยไอ้ อะไรเนี่ยเดี๋ยวมึงเคลี้ยงเด็กนี่เลยเหรอโอเคล้างตูดกันหน่อยเย้ ล้างตูดกันหน่อยหนูแกฉันว่าแกล้างตูดซะแล้วนายหนูถึงเวลาที่แกต้องเอาผ้าอ้อมใหม่ไปแล้วล่ะเรียบร้อยเอ้าไม่ผ่านเหรอทำไมแกถึงไม่ผ่าน โอเคผมรู้แล้วสิ่งที่ผมต้องการคืออะไรผมต้องทำการเอาเจ้า baby powder นะครับหรือว่าไอ้เจ้าเนี่ยไปทาใส่ตูดเด็กก่อนผม get แล้วโอเคแล้วผมค่อยเอาผ้าอ้อมฮะจับยัดใส่เด็กโอเคเรียบร้อยเนี่ยมันมีวิธีสอนบอกอยู่แล้วเราไม่ได้อ่านไงน้องๆการเป็นแม่กูนี่ลำบากจริงเลยถ้ากูเป็นแม่นี่กูจะด่าเด็กนี่ให้โอเคครับตอนนี้เด็กต้องการนม หานมให้เด็กก่อนลูกพ่ออย่าเพิ่งจะเป็นอะไรไปลูก ไอ้นมเหี้ยมันอยู่ไหนนมโอ้โหสกปรกสุดๆเอาสองอ่างมารวมกันแล้วก็เราล้างสักหน่อยโอเคครับล้างเสร็จแล้วตอนนี้ผมล้างเสร็จแล้วต่อไปครับสิ่งที่ผมต้องการน่าจะต้องเปิดน้ำร้อนครับอันดับที่2ครับผมเมื่อทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็น่าจะเอาให้เด็กเลยมั้งเด็กดื่มโอ้เวรกรรมแล้วเด็กไม่ชอบ โอเคครับเราเติมน้ำร้อนก่อนฮะนี่เติมน้ำร้อนให้เติมน้ำร้อนให้เพียบพร้อมก่อนนี่ โอเคประมาณนี้แล้วก็ล้างน้ำสักนิดนึงเติมน้ำร้อนเสร็จต่อไปครับก็เอามาผสมกับนมโอเคผมต้องเอามาผสมกับนมสินะ มา โอ้โอ้ โอ้เกิดเป็นพ่อคนนี้มันยากจริงเลย เอ้าไม่นะน้ำร้อนน้ำร้อนน้ำร้อนหายหมดแล้วโอ้โอ้เกิดเป็นพ่อคนคุณมันก็ยากขนาดนี้โอ้ โอเคตักใส่ไม่น้ำร้อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่น้ำร้อนมันรั่วหมดแล้วทุกคนสวยแล้วกูไม่ได้เกิดพ่อเด็กเลยโอ้โหกูตักยัดก่อนแล้วกันเผื่อมันจะได้ยังไงหนูได้แล้วหรอมั้ง โอเคตอนนี้ผมใส่นมกับใส่น้ำร้อนเสร็จแล้วเขย่าเอาละลูกพ่อแดกไปซะไม่พอใจอีกไอเด็ก ไม่พอใจคุยเลยมันแม่ ไปเลยมึงอ่ะ โอเคผมจะต้อง speedrun ผมต้องใจเย็นๆกับลูกเข้าไว้โอเคมันคือหน้าที่ของพ่อที่แสนดีนั่นคือการใจเย็นกับลูกถึงแม้ว่าลูกจะทำตัวให้เรา อยากกระทืบมากแค่ไหนเปิดน้ำมาไอ้หนู โอเคผมว่าตอนนี้เราน่าจะได้ให้นมลูกแล้วล่ะเอาไปเลยลูกพ่อโอ้ในที่สุดแกก็กินโอ้พระเจ้าเสร็จสักทีไอเด็กเวนเอ้าไม่จบอีกเหรอเดี๋ยวบอกน้ำอ๋อมันเอาจุกนมอีกเวนเอ้ยจุกนมมานี่ล้างน้ำเร็วล้างเร็วล้าง โอ้ โอ้เอาไปเลยลูกพ่อโอ้ ทุกคนครับการเป็นพ่อคนนี่มันลำบากจริง โอเคครับภารกิจตอนนี้น่าจะเป็นการทำภารกิจที่แบบว่าเด็กๆเขาอยากจะได้อะไรก็ต้องเอามาให้มันไอ้ลูกเวนนี่อันดับแรกคือเราต้องเอาจุกนมไปให้ลูกแต่จุกนมเราไม่สะอาดเราต้องทำการเอาไปล้างน้ำก่อนแล้วน้ำมันอยู่ไหน เวนเอ้ยผมหาห้องน้ำก่อนนะอย่าเพิ่งนะลูกพ่อเทน้ำไม่ได้โอเค ล้างก่อน ล้างเสร็จแล้วครับจังหวะนี้โอเค เอาไปโอ้โหไม่ทัน ครับมา speedrun ต่อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โทษทีลูกพ่อ ครับตอนนี้เราก็ต้องเอานี่ล้าง ชืบล้างเสร็จแล้วเอาไปให้เด็ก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 เอาจุกนมไปโอเคได้จุกนมเสร็จแล้วนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ท้องเด็กมันกำลังหิวเว้ยทุกคนต้องทำการเอาทำนมให้มันวิธีการทำนมก็เหมือนเดิมเลยครับแบบยากๆเหมือนเดิมโอเค ชื่อไหนวะ โอเคน้ำร้อน โอเค ฝา ล้างเอาไปให้ลูก โอเค โอ้โอ้ทันเวลาพอดีลูกพ่อ อันนี้คือเซเวลนะครับว่าลูกต้องการอะไรต้องเอามาให้แม่งนะฮะ เรามาดูดีกว่าว่าตอนนี้เราจะทำการเอาของมาให้ลูกทันหรือเปล่านะครับกับการทำอาชีพเซเวลเป็นแม่เด็ก simulator โอเคไปเลยไอ้ลูกเวน เด็ก โอเคครับจุกนมเสร็จต่อไปเด็กต้องการนมต่อเนกว่าแล้วเชียวเด็กนี่มันเรื่องมากโอเค ชิวๆครับทุกคนชิวๆครับ นี่ วางขวดดีๆอย่างงี้แล้วก็ตักใส่ ตักสัก3ช้อนแล้วกันกินจนอ้วน กินจนอ้วนพี มา ล้างโอเคแล้วก็เอาไปให้เด็กกินครับวิ่งเลยวิ่งเลยคุณแม่วิ่งเลย โอเคครับตอนนี้ลูกกินแล้วต่อไปลูกต้องทำอะไรแน่ๆลูกขี้แตกชัวร์ใช่ไหม ว่าแล้วไอ้ลูกโอเค ลูกขี้แตกครับเราเป็นแม่เราก็ต้องอดทนไว้เอาไปเลย แล้วก็เอาแป้งเด็ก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 อยู่ไหนแป้งเด็กอยู่นี่โอเคแป้งเด็กมา ทาตูดทาตูดทาตูดหน่อย ต่อไปผมต้องหานี่แพมเพิร์สเด็กอยู่นี่นี่เรียบร้อยเรียบร้อยต่อไปเด็กต้องการอะไรต้องการเป็ดโอ้โหเอาตัวของเล่นอีกแล้วของเล่นมันอยู่ไหนชิบหายเลยเป็ด ผมหาเป็ดก่อนเป็ดต้องอยู่ในห้องน้ำเป็ดต้องอยู่ห้องน้ำเป็ดอยู่ห้องน้ำแน่นอนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ของเล่นเป็ดตอนนี้ของเล่นเป็ดอยู่ไหนของเล่นเป็ดโอเคเอามาของเล่นเป็ดผมต้องวิ่งหาของเล่นเป็ดแล้ว ของเล่นโอเคน้องเขาอยากได้ของเล่นเป็ดไว้ทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่าของเล่นเป็ดมันอยู่ เอ้ยกูไม่น่าทำของรกเลยโอ้พ่อคนภาษาอะไรเนี่ยทำของโคตรรกเลยทุกคนดูดิสวยแล้วของเล่นลูกอยู่ไหนของเล่นลูกอยู่ไหน เดี๋ยวแม่ไปเจอของเล่นลูกแต่แม่จะเอาลูกไปเองแล้วกันนะเอาไปเล่นน้ำแล้วกันนะลูกนะ ขอบคุณครับแม่ไปเลยเด็ก โอเคผมว่าผมปวดหัวแล้วเล่นไม่ได้ว่ะเกมมันยากจัดโอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดคนไหนเป็นแม่คนนะครับบอกเลยว่าเป็นแม่คนมันลำบากนะครับก็คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Simulator กันเป็นแม่คนโอ้โหเห็นห้องมีขี้เด็กเต็มไปหมด ไม่อยากมีลูกแล้วโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า bye